มาครับผม Bangkokciaga นะครับผม วันนี้อาจจะเป็นคลิปที่สั้น
อืม
อาจจะไม่ได้มีความน่าสนใจในเรื่องของอาหารการกิน แต่ว่าที่น่าสนใจกว่าอาหารการกินหรือสิ่งที่เขาขายเนี่ยคือรสของเขาแล้วก็เขาเรียกว่า vision ทัศนคติในการขายของเขา
ครับ
ดูครับ ตั้งครรภ์ ตั้งครรภ์ทานฟรี
จนกว่าจะคลอด
จนกว่าหนูจะคลอดนะลูก ผมว่ามีอะไรที่น่าสนใจอยู่
อืม
เดี๋ยวเราไปดูกันมาว่าวันนี้เราจะได้รับ
แนว
แรงบันดาลใจอะไรจากลุงบ้างไหม
อืม ครับ
ทำไมลุงถึงทำอันนี้ เพราะเขามีแบบว่าความคิดอะไรบางอย่างที่เราน่าลองค้นหาดูนะ
อืม
ไปดูดีกว่าว่าเขาขายอะไรนะครับแล้วก็ลุงพูดถึงเรื่องอะไรบ้าง
ครับ อืม
วันนี้เราอาจจะได้เล็กๆน้อยๆครับสำหรับวันนี้ ไป น้ำเจี๊ยบ
ผมเอา
อ๋อที่ที่โทรมาเหรออ๋อ
ได้ครับ
เจ้าประจำเนี่ยฮะ
เจ้าประจำ
ได้ได้
เจ้าประจำนะมาโถให้เมียซื้อประจำ
อ๋อแฟนแฟนนะครับ
ใช่ไม่รู้เป็นไรชอบใช้เมีย
แฟน
ไอ้นี่เสียงใสฮะลุงช่วยสอนมาหน่อยนะ
ได้
ของผมเอาชามะนาวดีกว่าครับลุง
ครับครับ
ผมผมเอาเก๊กฮวย
ด้วยใครว่าความจนมันน่ากลัวแต่ถ้าจะให้ชัวร์ความโลภและความเห็นแก่ตัว น่ากลัวกว่าเยอะ แก้วสิบห้าบาทพอ อันนี้คือคือยังไงลุงคนคลอดกินฟรีฮะ
ท้องกินฟรี
คนตั้งครรภ์ ไอ้สัตว์ทอดต้องจ่ายตังค์ดิ ไอ้ มึงมาย้อนอ่ะ
ชาชามะนาวแล้วอะไร
อีกอีกอันผมเอาไอ้นี่ดีกว่าลุงเอาน้ำมะพร้าวมีเฉาก๊วยด้วยครับ
จับไว้หมดไปแล้ว
เอาเฉาก๊วยผมว่าจะเอาน้ำมะพร้าวใส่เฉาก๊วยหน่อยเถอะ
ลุงแล้วแก้วสิบห้าบาทพอมันยังไงอะที่เหลือลุงเอาไปทำอะไร
อ๋อก็แบ่งปันราคากันไป
นะครับ
ว่าจริงว่าคนที่คนเขาให้เกินมาเราก็เก็บไว้ใน ในกระปุกว่าเวลาใครเขาไม่มีก็ซื้อไข่ซื้อข้าวสารให้เขา
อ๋อเหรอ
ที่ ที่เราเห็นต่อหน้าเลยนะที่เราขายเนี่ย ที่เราขายว่าเราเออเราไม่เราเห็นคนนี้แล้วเออเราเก็บไว้ในใจแล้ว
อ่า
เรารู้ว่าเขาไม่มีแน่ก็อีกวันก็ไข่ข้าวอะไรไป
สำหรับคนที่ให้เงินเกินมาหรือว่าแล้วแต่
เออสมมุติเขาเขาให้มายี่สิบบอกไม่ต้องทอนห้าบาทก็ใส่กระปุกไว้รวมๆไป
ครับ
อ่าแล้วแล้วเวลาลุงเจอใครที่แบบอ้าวเราเราดูแล้วว่าเขาไม่น่ามี
เหรอ อ่า
เดี๋ยวมาอีกวันก็
ส่งเลยครับนี่นี่มันมี
ไหน
มันมีแก้วแก้วเล็กๆอย่างนี้เตรียมไว้ให้แล้วเนี่ย
ลง
อันนี้แก้วขายนี่เวลาไม่มีใครใครไม่มีก็เราดูแล้วว่า ไม่มีเราก็เอาแก้วนี้ให้เขาแก้วหนึ่ง
อ๋
อ๋อ
เสร็จ หรือบางทีแม่ลูกมาสามคนแม่สั่งกาแฟเหลือลูกสองคนแม่กินมั่ง
อ
แม่บอกกินไม่ได้ก็เลยเอานี่แบบอย่างเงี้ยให้เขาแต่สังเกตอย่างเงี้ย
ใครที่แบบน่าจะต้องการสิ่งนี้วันนี้
เออนั่นแหละ และบางทีเขาใส่มาสองร้อยสามร้อยเขาบอกว่าเผื่อคนที่เขาไม่มีเราเจอใครแล้วเขาไม่มีก็ให้เขาไปเลย
เหรอ
มี
ให้เป็น
พันพันหนึ่งยังหนึ่งพันยังมีเลย
ให้เป็นของเป็นเงินแล้วแต่
ไม่ใช่ฮะเขาใส่มาเอง
ใส่มาให้อ่ะ
ใส่มาให้เอง
แล้วก็ลุงก็เนื่องจากแบบว่าขับรถขายอยู่แล้ว
เออ ขายอยู่แล้ว
เราก็ใช้จังหวะนี้แหละ
ใช่
แบ่งปันต่อไปอีก
แบ่งปันนั่นแหละที่คำว่าแบ่งปัน
แบ่งปันต่อไปอีก
เริ่มจากคนท้องนี่แหละที่ว่า
เออมันมันเริ่มยังไงนะ
คนท้องแต่ก่อนสมัยก่อนหน้าเมื่อ เมื่อสามสิบกว่าปีแล้วสามสิบห้าปีแล้ว
อืม
สมัยหนุ่มๆเลย ตอนนั้นเป็น โรคไอ้โรคปอด
น้าเหรอ
เออเรียกเขาเรียกว่าไอ้เนี่ยอะไรนึกไม่ออกนะแต่เป็นโรคปอดนะ
เออโรคปอดอะ
อ่าแล้วก่อน
เออไปหาหมอโรงพยาบาลชลประทาน
ครับ
ไอ้นี่ว่าวัณโรคป่ะ
เออ
อ่า
อ๋อ
วัณโรค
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 วัณโรคปอดนั่นแหละ
ไม่ใช่วันละโรคนะวัณโรคนะ
นั่นแหละ ไปถึงที่โรงพยาบาลชลประทานปากเกร็ดสมัยนั้นเป็นหนักเลือดออกหมดเลยเนี่ยเอามือเอาผ้าทิชชู่กำไว้หมอหมอให้นั่งรอที่หน้าโรงพยาบาล
เหรอ ครับ
คนท้องเนี่ยเดินผ่านมาเขาเห็นลุงเป็นไร บอกว่าเป็นวัณโรคเขาก็บอกว่าเออ
เลือดออกเต็มปากเลย
มาหาหมอใช้บัตรสามสิบนี่เขาบอกทำไมไม่เออลุงไม่เข้าไปบอกหมอเขาให้รอเขาเดินไปห้องฉุกเฉินเลย
ครับ
เขาไปคุยกับหมอแล้วหมอพาหมอมาเอาตัวไปเนี่ยแหละวันนั้นคือเป็นเป็นเป็นจุดเปลี่ยนทุกอย่างในตัวเราหมดเลย
ลุงก็เป็นโรคจนแบบไม่ไม่ไหวเลยใช่ป่ะวันนั้นอ่ะ
ใช่ใช่ไม่ไหวแล้ว แล้วก็แฟนแฟนอยู่แฟนก็ไม่เป็นคนไม่พูด
ครับ
ก็อยู่ข้างตั้งแต่วันนั้นมาก็เขาออกค่ารักษาให้ให้หมดเลย
หมายถึงคนท้องอ่ะ
คนท้องไม่รู้จักกันเลยจริงรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลชลประทานแล้วก็ส่งไปโรงพยาบาลโรคทรวงอก
จริงเหรอ
อ่
อืม
นนทบุรีนั่นแหละ
า
อ๋อ
มันเริ่มจากตรงนั้น
ตรงนั้นถึงได้
คนท้องมาช่วยลุงมาก่อน
ใช่ตอนนั้นมันมันเป็นจุดเปลี่ยนแต่เรายังไม่ได้คิดว่าเฮ้ยอะไรเป็นอะไรพอเราออกจากโรงพยาบาลได้เราตามหาเขา
ครับ
ตามหาคน
เจอไหม
ไม่เจอแต่ณจุดนั้นเราตั้งปณิธานเอาไว้เลยว่าถ้ามีโอกาสเราจะทำอะไรก็ได้เพื่อตอบแทนเขาแต่ต้องมีโอกาสนะ
อ่า
ผ่านมา ยี่สิบ ปีก็ยังไม่มีโอกาสอะไร
เราไม่เจอเขาสักทีหนึ่งใช่ป่ะ
ไม่เจอจนมาเมื่อสิบกว่าปีแล้วตั้งใจแล้วเออเดี๋ยวถ้าเรื่องน้ำเนี่ยถ้าเกิดว่าเราขายได้วันไหนที่เราอยู่ตัวแล้วเราพอได้ปุ๊บเราจะขึ้นป้ายทันทีเลยว่าคนท้องทานฟรี
เหรอ
เพื่อบ่งบอกว่าเฮ้ยเราเนี่ยทำให้เขาไปแล้วแต่เราตามหาเขาไม่เจอเราอยากส่งผลตรงเนี้ย ให้กับน้องที่ตั้งครรภ์ทุกคนเออใครก็ได้เข้ามาเขากินฟรี
ทั้งหมด แล้วมีสิ่งของอะไรอีกไหมที่แบบว่าคนคนอื่นมาฝากลุงมีอีกป่ะ
มีมีพวกน้ำพวกน้ำน้ำขวดอะไรก็เจอก็ให้เขาฟรีๆเขาอยากกินให้เขา ไปประมาณนั้น แต่เงินตอนนี้อยู่ในกระปุกอะประมาณหมื่นกว่าบาทแล้ว
อ๋อ
หมื่นกว่าบาทนี่เดี๋ยวว่างจะไปติดต่อที่ศูนย์คนพิการแล้วก็เด็กพิเศษบ้านโพตั้งใจจะว่าเอาเงินเนี่ยไปซื้อของให้เขา
โอ้
ทั้งหมดเลยเนี่ยยกให้ยกให้ให้เขาหมดเลย
ให้ที่นู่นหมดเลยใช่ป่ะ
อ่าเราทุกคนเนี่ยเราเดินกันได้หมดแต่บางทีเขาตาบอดเขาทำอะไรไม่ได้เขาแย่กว่าเราแต่ก่อนจะให้คนทั่วไปแต่ตอนนี้บางทีก็หาไม่เจอไม่มีเราก็เอาตรงเนี้ยใจอยากจะไปให้ตรงนั้นมากมากกว่าทั้งคนที่เขาเหมือนกับว่าเด็กเด็กพิเศษสมองเขาไม่นั่นน่ะเขาไม่เหมือนเรา
ครับ ครับ ครับ
เรายังคิดได้อะไรได้ทั้งทุกอย่างแต่เขาแย่กว่าเรา
เขาคิดไม่ทันอ่ะอืม
ใช่ใช่
คิดไม่ได้คิดไม่ทันบางทีนะสมองมันเขาไม่ได้ทำงานปกติไง
อืม บางทีเออบางทีตาเขาเสียเขาไม่สามารถมองเห็นเหมือนเราได้
ครับ ครับ
เราเราได้ทุกวันนี้ก็ก็ถือว่าแบ่งปันไปดีกว่า
และและลุงทำไอ้แบบว่าแบบเนี้ยมาตั้งแต่กี่ปีละ
สามปีเข้าเข้าเข้าปีที่สี่แล้ว
ปีนี้ปีที่สี่
สี่
ถือว่าได้รับการตอบรับอย่างล้นหลาม
ใช่ลูกลูกค้าลูกค้าก็เยอะอะไรก็เยอะแต่เราทำเราเราคือเราทำด้วยด้วยใจ
นะครับผม ครับ
บางคนเขาบอกว่าเฮ้ยทำแล้วเดี๋ยวมันมันก็หายไปนี่ขึ้นป้ายมาสี่ปีไม่หายอุดมการณ์นี้ป้ายที่เห็นเห็นเนี่ยใจลุงคิด
ครับ
คิดแล้วก็ ไปที่ป้ายทุกอย่างใจมาอยู่อย่างนี้แล้วไม่ไม่ได้คิดรวยแล้ว
คือลุงอยู่ทุกวันนี้คือเราทำเท่าที่เราทำได้
ใช่ใช่ ทำได้พอไม่ได้หวังอะไรที่จะรวยไปแล้ว
เอาเลยครับชาเขียวครับลุง
อืม
ลุงก็ขับวนอยู่แถวนี้ใช่ป่ะ
ครับวน รอบเมืองครับขายแล้วขายไปเรื่อยๆขี่ไปฟังเพลงไปเรื่อยๆนั่นแหละ
แล้วก็ ถ้าเห็นว่าใครขาดเหลืออะไร
ใช่ใช่ใช่
ลุงก็เอาที่เรามีเนี่ย
ใช่
แบ่งปันไป
ถูกต้องแต่เงินที่เขาให้มาไม่เคยนะที่จะเอาสักบาทหนึ่ง
โอ้โห เงินอย่างงี้นะลุงนะ
บาทหนึ่งไม่เอาครับเพราะว่ามันมันไม่ใช่ของเรา
มันไม่ได้อะ ใช่ อะไรที่ไม่ใช่ของเราเนี่ยมันอย่าไปเอานะ
อย่าไปเอาครับจริงๆอะไรที่ทำให้เขาเดือดร้อนนะอย่าอย่าอย่าไปทำ
มันไม่เห็นเร็วก็เห็นช้า มันเห็นแน่
ใช่มันเห็นมันเห็นแน่จริง
โหคือโครงการหลังจากนี้ที่ค่อนข้างจะเป็นขยับมาเยื่อนคือลุงเอาเงินหนึ่งหมื่นบาทที่มีนะครับ
ๆประมาณห้าบาท เออ
ไปให้เด็กอะไรนะลุง
เด็กไอ้คน
เรียกว่าคนพิการ
เด็กพิเศษและพิการอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละเขาถามว่าเฮ้ยเขาหาว่าลุงมารับบริจาคลุงไม่ได้รับบริจาคคือหนึ่ง
ไม่ได้รับนะบอกก่อน
ไม่ได้รับบริจาคอะไรทั้งนั้นไม่เอาคือหนึ่งมันเป็นรายได้ที่ว่าลูกค้าเขาไม่เอาเขาเขาตั้งใจใส่ให้ว่าครั้งแรกอะให้มันเป็นทุนกลัวลุงจะขาดทุนเรื่องเรื่อง
อ่า
แต่เราอยู่ได้เราจึงไม่เอา
อ๋อ เราพอแล้ว
ใช่พอ
เห็นป่ะ นี่คืออีกคนหนึ่งที่บอกว่าพอแล้วนะ
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้วเขาถามว่าบางคนเขาบอกว่าเฮ้ยราคาเนี่ย
พอแล้ว มันอยู่ได้เหรอ
ทำไมไม่ไม่ปรับลุงตอบสั้นๆว่ามันอยู่ที่ว่าเราพอหรือไม่พอคือพอคือว่าเราไม่เดือดร้อนที่จะไปต้องไป หยิบยืมใครไม่ต้องที่ว่าจะไม่ต้องไปไปขอใครเขาเราอยู่ส่วนของเราสมมุติว่าลุงลงทุนหนึ่งร้อยลุงเอาแค่กำไรแค่ห้าห้าบาทเอาแค่พอสมควรแล้วลูกค้าน่ะเขาจะรู้ว่าเราอ่ะไม่ได้โลภไม่ได้คิดว่าเฮ้ยจะต้องปรับราคาเฮ้ยให้โดไปแล้วลุงขายถูกเนี่ยใครที่เขาขายราคาที่แพงกว่าลุงไม่เข้าใกล้ลุงให้เกียรติเขาวันแล้วเราลุงไม่เคยไปเฮ้ยโทษนะเราขายถูกกว่าเราไปปาดหน้าไปนิสัยไม่เอาทำให้เขาเดือดร้อนเขาจะต้องขายเพื่อเลี้ยงลูกเขาเลี้ยงครอบครัวเขาเขาก็มีรายรายรายจ่ายตรงนั้น
อืม อืม โหเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือ ลุงจะบอกว่าถ้าถ้าคนแต่ละคนเนี่ยเจอเจอความพอในรูปแบบของตัวเองอ่ะ
ละ ใช่ใช่ใช่
มันจะจบเลย
จบจบตรงนั้นพอ
มันจะจบเลย
ครับ
มันเหมือนง่ายนะแต่ต้องตามหาให้เจอ
ใช่มัน
อย่างอย่างลุงเนี่ยผมคาดเดาว่าน่าจะมาจากวันนั้นที่ลุงเป็นวัณโรค
ใช่ใช่
มันเริ่มต้นจากวันนั้นเลยใช่ไหม
วันที่ป่วยเลยอะ
วันที่ป่วยนะวันนั้นนะยังไม่เท่าไหร่แต่วันที่เขามอบเงินมาให้ด้วยคิดอยู่อย่างเดียวไม่ใช่ญาติไม่รู้จักกันทำไมเขาถึงมาอย่างนี้กับเรา
เออ
พอตั้งคำถามเสร็จเราก็คิดในใจว่าสักวันหนึ่งเราจะตอบแทนเขาแต่ยังไม่รู้ว่าตอบแทนด้วยด้วย
อืม สิ่งไหน
สิ่งไหน จนมาถึงจุดอิ่มตัวของเรา เราย้อนไปที่ว่าเฮ้ยเขาอะมาช่วยเหลือเรานะทำให้เราเดินได้ทำให้เรามองเห็นทำให้เราดีขึ้น
ครับ
และทำให้เรามาอยู่ทุกถึงทุกวันนี้ตั้งใจไว้เลยว่าในเมื่อเขาตั้งครรภ์มาเขาช่วยเหลือเราเราก็ต้องส่งต่อตรงนั้นไปหาคนที่ตั้งครรภ์ด้วยกันบางคนก็ถามว่าเอ้าทำไมคนยากจนคนแก่ทำไมไม่ให้ตอบตรงๆว่าเราโฟกัสไปที่คนท้องก่อนคนท้องที่เขาช่วยเรา
อ่า
ก็คือตามประสบการณ์ที่
ใช่
ใช่
ลุงเขาได้มาไง
แต่ว่าถ้าคนแก่เด็กถ้าเราเห็นใจเราก็อดไม่ได้เราก็เตรียมแก้วเล็กเอาไว้ให้แล้ว
เราก็ให้
และการแบ่งปันเราอะเราถามว่าเราต้องอยู่ได้ก่อน เราถึงไปแบ่งเขาถ้าเราอยู่ไม่ได้เราอย่าเพิ่งไปแบ่งปันเขา
เดี๋ยวมันจะเดือดร้อนเราเดือดร้อนตัวเอง
ใช่มันเดือดร้อนเราใช่
มันจะเบียดกลายเป็นเบียดเบียนตัวเองด้วยไง
ใช่แล้วลุงลุงทำอย่างนี้ลุงก็ไม่ไปแบบว่าทุกอย่างลุงไม่เคยไปเฮ้ย ช่วยลุงหน่อยนะไม่มี
บอกก่อนไม่มีนะ
ไม่มีไม่มีการมารับบริจาคสักบาทไม่เอา
ไม่มี อ่า คือผมว่าแต่แต่ละคนอ่ะ
คิดไม่เหมือนกัน
มันคิดไม่เหมือนกันมีประสบการณ์ร่วมของตัวเองไม่เหมือนกันแต่ว่า
ใช่ ใช่
ลุงเนี่ยเป็นคนปลุกอุดมการณ์นี้
ใช่
ขึ้นมาก่อนแล้วพออย่างที่เราบอกว่าถ้ามีคนเริ่มเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีคนที่เห็นด้วยกับเราเนี่ย
ใช่ อ่า
มามาช่วยเหลือกัน
ใช่วันนั้นน่ะภาพภาพที่เห็นน่ะที่ว่า เอาแก้วนี้มา แม่อย่างที่เคยเล่าให้ฟังแม่แม่ลูกนั่งหน้าลูกนั่งหลังแม่อยู่ตรงกลางแม่สั่งกาแฟแก้วหนึ่งลูกถามแม่หนูกินมั่งมึงจะกินทำไมมันกินไม่ได้
ครับ
ภาพที่เห็นเราอะเราเรียกเด็กลงมาเลยมาคนละแก้วมัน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 สะท้อนในใจเราแล้วอะ
อืม
อืม
นั่นแหละจริงๆมันมันมันสะท้อนจริง
ว่าว่าเราสามารถทำสิ่งนี้ได้อะ
ๆได้แล้วเราทำคือเห็นปุ๊บทำปั๊บ
อย่าให้มันติดอยู่ในใจ
ใช่และ
เพราะไม่งั้นมันจะติดอยู่ในใจไปเรื่อยๆอ่ะ
แล้วทุกวันน่ะถ้าเกิดว่าป้ายป้ายที่เขียนเนี่ยไม่ได้เขียนโชว์ใครเขาเขียนเพื่อวันหนึ่งว่าเราเตือนเราว่าอย่าไปโลภเราเอาแค่พอได้ถ้าเราโลภแล้วสมมุติว่าโลภหมายถึงเฮ้ยอยากได้ได้ปุ๊บ
อืม ก็อีกเอาอีก
เอาเอาอีก หนึ่งร่างกายแย่ความโลภอ่ะมันใครๆก็นั่นได้แต่ลุง คิดว่าเราถ้าเราอยู่กับพอเพียงเราแค่นี้พอปุ๊บ เราปุ๊บอย่างนี้ทุกวัน
ครับ
เราอยู่ได้หมดหมดเวลากอบโกยแล้ว
อืม
แต่สิ่งที่เราสามารถทำได้ คือทำไว้ให้ทุกทุกคนใครไม่มีมาหาลุงได้จริงๆ
ผม
อย่างน้อยก็ได้กินน้ำอ่ะ
ผมรู้แล้วลุงเป็นอีกคนหนึ่งที่บอกว่าเฮ้ยถ้าคุณสามารถพอในรูปแบบของตัวเองอ่ะ คุณจะเจอความสุข
ที่แท้จริงใช่ใช่
จริงๆว่ะ แล้วก็
แท้จริง
การกอบโกยที่เรากำลังคิดอยู่อะไอ้เหี้ยแม่งอาจจะไม่มีจริงก็ได้นะ
ใช่
ใช่บางคนมีมีเยอะโหยกอบโกยถ้าถามว่าความสุขมีไหมต้องระแวงเขาต้องระแวงทุกอย่างอะไรทุกอย่าง
ระวังจะหายไปกลัวการหมดกลัวการหายไป
ใช่ ใช่
เราจะมีความทุกข์กับการกอดรัดสิ่งที่เราโกยมา
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ถูกต้องครับ
เข้าใจว่าคือเท่ากับว่ามึงยิ่งโกยเท่าไหร่เราจะยิ่งกอดรัดสิ่งนั้นแน่นมากเท่านั้น ยิ่งมีเยอะมึงยิ่งรัดแน่นเข้าไปอีก
ถูกต้อง ใช่ใช่
แล้วมึงจะไม่กล้าปล่อยเพราะว่ามันขัดกับสิ่งที่ใจเราคิดเอาไว้
ครับ
แต่ถ้าเราพอเนี่ยสมมุติเราพอละอะไรที่เราได้เกินมามันไม่ได้เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อเราวันนี้ลุงพอเท่านี้
พอพอในในในส่วนของของเราเนี่ยพอแล้ว
พอละ
ครับ
จบละ
ขายขายตามนี้ของเรา ก็ทำตามอุดมการณ์ของเราไปเรื่อยๆขายไปเปิดเพลงฟังไปเรื่อยๆลูกค้าโบกจอดความความสุขมันอยู่ตรงนี้
อืมนี่แหละคือเวลามีความสุขเนี่ยมันจะออกมาทางแววตา
นี่แหละ ครับ ครับใช่
ของเรานะครับผมเราจะสังเกตได้
ใช่
อ่า
ไว้ตั้งใจว่าวันที่สิบสามเอ่อวันสวรรคตนะเดี๋ยวไปเจอกันที่ริม
ครับ
ริมแม่น้ำฟรีเลย
อ๋อ แม่น้ำหน้าโรงพยาบาล
ชาว
มาเออ
แปดริ้วนะครับผมไปเจอลุงได้
ครับ นั่นไปเจอกันลุงที่นั่นไม่ไม่ไม่ต้องมีใครมาเหมา
ครับ
เหมาก็ไม่รับ
ผมเหมาเองอยู่แล้ว
อ่า
ครับลงเองเลยครับ
ของตัวเอง
ครับเจอกันครับอ่าโอเค
ผมลงตัวเองอยู่แล้วคือโอ้โหขอบคุณลุงมากขอบคุณมากครับคือ
ครับขอบคุณครับสาธุ
น้ำเนี่ยอาจจะธรรมดาแต่ว่าสิ่งที่ลุงแบ่งปันให้คนอื่นเนี่ยแม่งไม่ธรรมดา
ครับ
โอ้ขอบคุณมากลุง
ครับครับสาธุด้วยครับสาธุ
วันนี้ วันนี้ลุงผมจ่ายค่ากาแฟร้อยหนึ่ง
อุ้ย
นี่
เอาเหรอ
ก็ร่วมทำบุญด้วยไง
ครับครับเอาสาธุ
ผมร่วมด้วยร้อยหนึ่งนะ
ครับครับสาธุครับครับสาธุนะครับเอาเอาน้ำไปกินอีกไหม
ร่วมไปด้วยร้อยสาธุครับลุง ไม่เอาแล้วครับ
ทุกคนครับ
สาธุลุงครับ เนี่ยครับคือ ผมบอกเลยว่าเป็นที่มาของ แก้วละสิบห้าบาทพอคือ มันได้ตอกย้ำแหละว่าบางทีถ้าเราพอแล้วหรือหาล็อกแห่งความพอของเราเจอ มองดีๆ เราอาจจะมีความสุขวันนี้เลยก็ได้
อืม
แล้วลุงก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ ทำให้เราคิดแบบนั้นแต่ว่าความพอของคุณไม่ใช่ไม่ใช่ว่าคุณจะมีเงินหรือไม่มีเงินนะคุณอาจจะมีมากเลยก็ได้แต่ว่าคุณได้มาแบบไหน แล้วคุณจะพอยังไงความคิดคุณพอไหม
แล้วถ้าเราพอไม่เป็นมันจะทะเยอทะยานขึ้น
มันก็เป็น step อะเหมือนเราไปกินข้าวมันไก่เนี่ยข้าวมันไก่ไม่พอมึงต้องหาข้าวมันไก่ที่อร่อยกว่าเมื่อวานหาของที่เยอะกว่าเมื่อวานหาของที่เยอะและอร่อยกว่าเมื่อวานมันไม่มีวันพอนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็แยกโลกสมมุติกับโลกแห่งความจริงให้เจอ
ครับ
ว่าเราควรจะ อยู่ตรงไหนของมัน แล้วก็ถ้าใครมาแปดริ้วเห็นลุงนะครับผมรถอย่างนี้ อุดหนุนลุงนะครับ แล้วก็แล้วแต่
อืม
ถ้ามีอุดมการณ์เดียวกันจัดไปลุงบอกจัดมา
ห้าบาทสิบบาทได้หมด
ห้าบาทสิบบาทได้หมด ขอบคุณลุงนิพนธ์นะครับวันนี้เราได้เรื่องราวดีๆอีกแล้ว หวังว่าจะจะได้พลังงานดีๆแล้ว
อืม
ลุงพรชัยนะครับ แล้วก็ลุงนิพนธ์นะครับ ตอกย้ำอีกว่าการแบ่งปันให้ผู้อื่นเนี่ยไม่ได้อยู่ที่เงินอย่างเดียว
อืม
แต่อยู่ที่ว่าใจเราพร้อมตอนไหนบางทีเนี่ยลุงก็ขายน้ำปกติเนี่ยแก้วห้าบาทสิบบาท แต่ว่าพอใจลุงพร้อมแล้วอ่ะลุงจะหาล็อกแห่งการแบ่งปันที่ไม่ต้องเบียดเบียนตัวเอง
อืม
เจอลุงพรชัยเหมือนกันไม่มีอะไรเลย แต่ว่าลุงสามารถแบ่งปันให้คนอื่นได้
เลย
เจอร่องของตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่ใจเราแหละ ความสุขมันอาจจะอยู่เล็กและใกล้มากๆนะ
อืม
มันมันน่าจะใกล้พอๆกับขนตาเราแหละ
มันเลยมันเลยมองเห็นยาก
แล้วเราก็เลยมองหาว่าตรงนั้นมันน่าจะมีความสุขนะ ตรงนี้มันน่าจะมีความสุขนะ แต่มันอาจจะอยู่ตรงนี้
ติดตาแล้วเนี่ย
ขนตาเราไม่เคยมองเห็นมันเลยนะ แต่มันอยู่ใกล้ที่สุด มันอยู่ใกล้ตาเรามาก
แต่เรามองมันไม่เห็น
แต่เราไม่เคยใส่ใจไม่เคยมองเห็น จนกว่าแม่งจะติดอะจนกว่าเราลืมตาไม่ได้แล้วขนตาแม่งติดอะนั่นแหละเราจึงสัมผัสได้ว่าเหี้ยขนตาแม่งติดกูไอ้สัสผมบอกแล้วว่าตั้งแต่ต้นคลิปว่าสิ่งที่ลุงขายไม่ได้น่าสนใจหรอก สิ่งที่น่าสนใจคือ สิ่งที่ลุงคิด
อืม
นะครับผมก็ถ้าเราเจออะไรง่ายๆอย่างนี้นะ Bangkokciaga City ครับก็เราจะมาแบ่งปันให้ดูอีกนะครับพยายามจะมองหาสิ่งรอบตัวที่น่าสนใจนะแล้วก็มีแรงบันดาลใจง่าย ๆ ถ้าเราเจออะไรที่รู้สึกว่ามันมีแรงบันดาลใจให้เราและเพื่อนๆได้นะครับ เราจะถ่ายแล้วก็ลงมาให้ทุกคนได้ดูนะครับ ไปครับผมแล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกนะครับ หาล็อกแห่งความสุขของตัวเองให้เจอครับ แล้วเดี๋ยว เรามาเจอกันไป